สวัสดีครับเช้าแล้วเนาะคือออกเดินทางไปติดตั้งอุปกรณ์เรือนะครับ GPS นำทางเรือระบบเรดาร์นะครับระบบสื่อสารทางทะเลนะครับระบบติดตามเรือนะครับ AIS โดยผ่านระบบของทางกสทช.นะครับ สไตล์ของบังวุฒิเนาะ รับสินค้ากับบังนะครับไม่ว่าจะเป็น GPS ซาวเดอร์ หรือแม้กระทั่งกลุ่มผู้ประสบหาผู้ประสบภัยใต้น้ำนะครับบังมีข้อมูลแนบนะครับคือขายพร้อมเทคนิควิธีการข้อมูลนั่นเองเดี๋ยวเดินทางกันครับผม8 โมงกว่าแล้วทำไมมืดแบบนี้หมดแล้วละภูเก็ตโอ้โหเหลือเชื่อวันนี้รถ <coughs> ค่อนข้างหลวมนะแต่มืดมาเลยครับ8 โมงกว่าแล้วนี่8 โมงเช้านะครับเนี่ยโอ้โหมืดเหมือนตอนค่ำเลย พายุเข้าภูเก็ตแล้ว เดี๋ยวมาเตรียมของก่อนนะครับ ของอ่ะบังเตรียมใส่รถเข็นไว้หมดแล้วเนาะเดี๋ยวเหลือของเรดาร์ขายเกลี้ยงเลยเดี๋ยวรอเรดาร์มาไม่สักวันจันทร์น่าจะไปใส่ได้เดี๋ยวเดินสายไว้ก่อน ฮัลโหล <laughs> เตรียมของมาแล้วนะครับ ฝนมาเยอะเลยอ่ะ นี่เป็นช็อป Garmin Marine ภูเก็ตนะครับก็คือ Garmin Marine Thailand ก็กับ Honda ที่เดียวกันนะครับ มืดเลยวันนี้โอ้โห8 โมงกว่า เดี๋ยวเตรียมของไว้แล้วนะครับ ของลำอื่นที่เตรียมไว้ก่อนน้องส่วนลำของวันนี้ใส่รถเข็นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังขาดเรดาร์เนาะหมดขายหมดเกลี้ยงเลยนะครับ มีเสา AIS เสา VHF นะครับหัวสัญญาณ AIS นะครับมาพร้อมนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมของคุณของเดี๋ยวไปเอาเครื่องมือก่อนนะครับเอ็นมาเร็วนะครับช่างเอ็นสลามุอะลัยกุม ครับ ครับบัง
บังอันนี้คือเอาของไปแค่นี้ใช่ไหมแล้วบังเอารถส่วนตัวไป
เอาบังผมไปเดี๋ยวเผื่อว่าผมเพราะผมมีนัดอาจจะมีลูกค้าเข้ามาเดี๋ยวผมอาจจะเว็บเข้ามาบ้าง
ได้ได้
ได้เดี๋ยวบังพาใครไปพาบังดำไปเหร
ครับผมเพราะเดี๋ยวของบางส่วนน่าจะต้องมาข้างใน
อ ใช่มันเปียก <laughs> ได้เลย เดี๋ยวมาดูเครื่องมือแล้วนี่บังดำครับบังดำบังดำมาแล้วเหลาครับ เดี๋ยวเอาขนมมาก่อนครับบังขนมมาก่อน <laughs> ขนมมาก่อน อ้าว
น้ำตุ้งมาน้ำมานะ
ทานสามอัน
น้ำมันกลับเลยนะ
ครับสามอันหรือโซ่ซองโซ่โดมหนึ่งโดม
โอเค
ครับแต่เราด้วยเรดาร์เดียว
เปิดไม้เลย
ใช่ครับเดี๋ยวมาดูของเครื่องมือนะครับทีมช่างมาพร้อมครับนี่เครื่องดูดฝุ่นครับนี่มาคิตานะครับอันนี้ทางเครื่องมือนะครับในแต่ละงานนะครับเราส่วนใหญ่ที่หลักๆงานของที่นี่คือช่างฮอนด้าก็จะเป็นกูออกไปติดตั้งเครื่องยนต์ก็จะมีเครื่องมือแยกออกมานะครับแล้วเราก็จะพ่วงเรื่องของ Garmin Marine ภูเก็ตอยู่ด้วยครับทีมช่างต่างๆก็จะมีเครื่องมือพร้อมทุกอย่างตามที่ต้องการเมื่อท่านเลือกจ่ายกับเรานะครับพร้อมทีมงานช่างเราพร้อมนะครับ <coughs> นี่วันนี้มืดขอไปนะมืดนี่ทีมนี่ครับทีมช่างก็จะมีล็อกทั้งหมด18ล็อกนี่คือเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเรื่องของยนต์ไม่เกี่ยวของเรื่องของ Garmin ก็จะออกไปด้านนอกด้วยนะครับ นี่ครับทีมบางดำนะครับนี่ครับอาหารแห้งเหนียวเกยพร้อมน้ำเหนียวเกยนะครับ นี่ไอตัวต่อได้บางนี่เอาตัวต่อสาย ช่างดำกำลังดูทรงนะครับดูทรงสายที่ลงมาจากโลบาหลังคาพวกสายสัญญาณต่างๆเนาะแล้วก็ซาวเดอร์แยกค่าออกมา
มันจะมีข้อท่ออยู่นะ ใช่ใช่ใช่ ก็ร้อยท่อนี่พี่ถึงว่าพี่ลืมไอ้ตัว เอียงสายมา
เดี๋ยวมาดูชุดต่อๆไปนะครับ
เอาลวดได้ไหมลวด
เดี๋ยวจะลากสายนะครับเดี๋ยวฟินเทียบมาลากสายนี่ดูออกมาเดี๋ยวตั้ง
หรือสายไฟของเรามีอยู่
จอให้ดูทีหนึ่งนะครับ
สายไฟ ใช่ใช่
ตัวนี้คือฝนตกหนักมากนะภูเก็ตเนาะ
แต่
แต่เราก็เรือลากมาอยู่ในโรงแล้วเนาะก็เลยเก็บได้ เราเก็บเราไปต่อนะครับ นี่กำลังวางแผนกันเลยนะครับว่าจะเอายังไง
เอาลองชี้ดูก่อนได้ว่าเอาสาย
ยาวเรื่อยๆเลย อันนี้เข้าตัวนี้จะเป็นสายของเสา AIS นะครับ AIS ระบบ AIS ก็คือระบบติดตามสถานะเรือเมื่อท่านไปขออนุญาตเรียบร้อยเอาใบหลักฐานของเราไปยื่นทางกสทช.ในการออกทะเบียนนะครับเรือของท่านอยู่จุดไหนของโลกนี้เราจะรู้ตำแหน่งรู้ความเร็วรู้การเคลื่อนไหวทั้งหมดนะครับบางท่านที่ต้องการซ่อนข้อมูลมันก็ปัญหาเรื่องของเสามันซ่อนลำบากเนาะแต่สามารถติดตามได้เพราะทางกสทช.ก็จะให้แอปท่านมาเพื่อจะได้เช็คตำแหน่งสถานะนะครับแล้วผู้ใช้บนเรือก็จะเห็นเลยว่าเรือใครเข้ามา ในจอเรามีใครเรือใครบ้างยังไงบ้างกับกลุ่มที่ลงทะเบียนนะครับนี่คือทางช่างดำฮอนด้านะครับ บังดำนะครับตอนนี้กำลังเล่นสายครับเล่นสายอยู่คลายสายนะครับคลายสาย ลำนี้จะเป็นเรือตกปลาจ๋านะครับเริ่มแรกก็จะเป็นตกปลากันอย่างเดียวเนาะแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าค่าเอาเรือไปจอดที่ต่างๆมันมีค่าใช้จ่ายก็เลยลงทะเบียนเป็น พานักท่องเที่ยว เพื่อจะได้อะไรค่าใช้จ่ายกลับมาบ้างประมาณนั้นเนาะนี่เรือมีช่วงบังเหยนะครับเปิดสกู๊ปขับเรือแบบเบื่อเบื่อโผล่หัวมาเลวิวหัวเรือได้นะครับ ตัวของเครื่องเสียงฟิวชั่นมาด้วยเนาะเดี๋ยวของน่าจะมาวันจันทร์เนาะแล้วนี้ทางช่างดำครับทางวัด ตัวที่ตั้งตัวขาจอนะครับทีนี้สังเกตครับพอจอพอใส่นี้ปั๊บมันออกมาเกะกะเดี๋ยวทางช่างหนุ่มออกแบบให้มันสั้นนะครับด้านล่างก็จะเป็นตัว VHF 115 ของ Garmin นั่นคือ black box นะครับ บล็อกเดียวนะครับถ้าบล็อกไม่ใช่นะครับ หมดนะครับหมดเบอร์คนละไม่ตรงเขาต้องมาเบิกน็อตก่อนเลยนะครับ25ตัวเนาะ มันเป็นหัวเรามันยังไม่รู้เป็นหัวเป็นยังไง
นี่ว่า
ได้เข้ามาครับ25ตัวเนาะ
มีตัวว่าเอาแล้ว
เอานี่ดีว่าครับ
25แล้ว
ได้ครับ25ตัวเนาะ
25 ตัว
นะครับเตรียมมาแล้วนะครับแต่มันคนละแบบกันอีก ต้องจัดมาอีกนะครับช่างบางดำนะครับตัวนี้ทำรูให้เขาแล้วนะครับตัวนี้อันนี้รูไม่ใช่ไว้ดูปลานะครับรอไว้นี่กำลังดันเข้ามานะครับข้อหนึ่งถ้าเราใส่ทั้งขาหนึ่งมันจะสูงออกมามันจะกีดเวลาขับเรือมันจะกีดออกมาเลยไอเดียนี้ได้มาจากช่างหนุ่มนะครับช่างหนุ่มจัดการเลยว่าเราจะโผล่ออกมานิดนึงเพื่อจะได้ระยะที่พอดีสวยกว่านะครับไม่ซ้ำแบบใครด้วยนะครับเดี๋ยวตอนคอยดูตอนอีกทีนึง ตอนนี้เรือเขาสวยๆครับทางช่างก็ทำให้แบบตัวนี้ไม่สวยเลยครับแต่หลังจากนี้ไปเรามีเครื่องมือทำความสะอาดให้พร้อมจะกลับมาสภาพเดิมก่อนที่เรามาแน่นอนเดี๋ยวดูท้ายคลิปไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ช่างดำไม่ทราบว่าเราจะใช้ black box 1บล็อกหรือว่า2บล็อกครับ ช่างดำไม่กล้าบอกนะถ้า black 1บล็อกไม่เป็นไรนะครับถ้าบล็อก2บล็อกนี่ไม่ได้นะครับ Black box one นะครับไม่ black box two นะครับ box ไม่เอานะครับ ตอนนี้นะครับช่างดำทำว่าอยู่นะครับว่าระยะอยู่ประมาณไหนครับทำว่าภาษาใต้คือประมาณดูว่าทรงไหนสวยนะครับจะได้วัดระยะที่สวยงามนะครับ นี่ทำว่าครับทำว่าก่อน
อ๋ออันนี้พอดีเลย
ไอตัวเสียบข้อมูลยางครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เจาะแบบนี้นะครับหนึ่งขาก็จะดันจอออกมาสูงดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันโดดมาเนาะก็เลยทางช่างเราดีไซน์หมายว่าต้องทำอย่างนี้ดีกว่าอาจจะยุ่งยากขึ้นแต่ว่ามันสวยลูกค้าเนาะ เนี่ยงานฝีมือครับบังดำครับเซาะร่องครับปกติเราจะใช้เบลลิ่งใช่ไหมครับตอนนี้งานอยู่ที่จำกัดครับสเวนครับสว่านทำเป็นเบลลิ่งเลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่หัวคาบายครับหัวดอกสว่านเลย นี่ครับนี่ช่างเทคนิคครับบางทีเครื่องมือบางอย่างเราไม่บอกเราก็ใช้ตัวเข้าไปแทนนะครับเพราะงานคาบายบางทีเราไม่ได้อาจจะใช้เยอะขนาดนั้นเนาะครับผม อันนี้คือรายละเอียดที่พิถีพิถันของช่างแยกนะหนึ่งตัววิทยุสื่อสาร บางเขาทำการแยกเมนต่างหากเพราะวิทยุสื่อสารเวลาเราบีบคีย์ปั๊บมันก็จะใช้ไฟเยอะกว่าเลยแยกเมนออกมาให้ตัวนี้เป็นสายใช้กับเรือมารีนครับดูไกลๆมันไม่ใช่สายที่ไว้ต่อกิฟนะครับมันไม่ใช่นะครับคล้ายคลึงเท่านั้น เป็นสายที่ใช้กับเรือเลยครับตัวนี้เกรดมารีน ตอนนี้กำลังไล่เบาให้เรือลูกค้าครับก็คือถ้าสมัยก่อนเราเห็นเด็กไว้นะครับเราก็จะเจาะรูแล้วลดน้ำหนักครับตอนนี้เริ่มเจาะไล่น้ำหนักเรือเขาให้เบาครับเริ่มเจาะรูเลยนะครับตอนนี้แต่ก็เฉพาะขาเดี๋ยวจะเก็บให้เข้ารูปให้ตอนเดี๋ยวเขาดูตอนจบนะครับว่าออกมาประมาณไหนตอนนี้กำลังไล่เบาอยู่นะครับผม <coughs> ของต่างๆจอเครื่องดูดฝุ่นมาเร็ว นี่ก็จะเที่ยงแล้วเดี๋ยวก็เก็บบางส่วนแล้วก็จะมีเติมตอนนี้เครื่องเสียงของฟิวชั่นน่ะมันหมดเนาะเพราะว่าเรือทัวร์มาเบิกไปเกลี้ยงบริษัทเลยก็เลยต้องสั่งด่วนมาคิดว่าวันจันทร์นี้จะถึงนะเพราะเรือเขาจะทำบุญช่วงประมาณวันศุกร์นี้พาเรือนี้ไปไว้ในบุตรลากูนเนาะก็เลยจะเร่งให้ทันครับก็เลยนัดก็เลยทำใบเสนอราคาแยกมาจะส่งให้จบวันนี้แล้วก็ของคิดว่าวันจันทร์นี้ก็จะมาถึงนะครับเป็นเครื่องเสียงของฟิวชั่นและก็ฟิวเทอร์นะครับ นี่ลังไล่สายปลายสายในมิเตอร์อยู่นะครับว่าปลายสายเป็นชุดเดียวกันไหมนะครับ
คู่นี้ใช่ไหม ใช่ โอเค
นี่เป็น main นะครับ main ในช่องห้องน้ำมันมี main อยู่นะครับก็เลยดึงออกมาสายแยกมาต่างหากก็เลยเราไม่จ้ำกลางสายครับเอาจาก main หลักเลยนะครับ สายแน่นๆกันนะครับ นะครับช่างหนุ่ม มาร์กตำแหน่งตัวเสา VHF นะครับฝั่งนู้นจะเป็นตัวของ AIS นะครับแล้วก็หัวรับสัญญาณ GPS ของ AIS นะครับ ตอนนี้มีรายการแถมอุปกรณ์เหล่านี้ให้อยู่เนาะ ครับผมแยกสองข้างแล้วสายลงมานี้ตอนนี้เราใช้ฟินเคปนะครับนำร่องแล้วก็ลากสายลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเหลือเก็บเสาแล้วเก็บภายในนะครับคาดว่าจะจบในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรติดขัดนะครับ <coughs> สายมา <coughs> สิ่งเหล่านี้นะเราจะดูเป็นแบบว่าของผมต้องติดหัวซาวเดอร์แบบนี้ตรงนี้บางแนะนำว่าไม่เหมาะเพราะทางน้ำเรือแต่ละลำอุปสรรคใต้ท้องเรือลักษณะทางน้ำหรือตัวทุ่นด้านหลังแต่ละลำต่างกันจุดติดตั้งเราเลือกไม่เหมือนกันนะครับ สังเกตเรือแต่ละลำอาจจะติดด้านในบ้างถ้าเกิดต้องเจ้าของว่าผมต้องการเสี่ยงเพื่อต้องการแลกกับวิ่งเร็วและจับได้เราก็จะหย่อนหัวซาวเดอร์ลงมาลึกเพื่อจะหนีฟองแต่เมื่อลึกมากข้อแรกนะครับหนึ่งเสี่ยงเลยเสี่ยงกับเจ้าของเรือคือเศษกิ่งไม้ลอดท้องมาปึ้งหัวแตกนะครับ สองเมื่อหัวราน้ำเยอะๆมันก็จะฉีดน้ำขึ้นไปหาฝากระโปรงเครื่องนะครับมันก็จะมีข้อดีและข้อด้อยต่างกันไปนะครับแต่บางครั้งว่าบางผมต้องพร้อมเสี่ยงเราก็จะหย่อนลงมาหมดเบอร์เลยนะครับ
ไหน
หัว
ไอตัวที่พี่เจาะ
คุณโซ
คนซอที่พี่ซื้อมา เจาะหนึ่งรู
นอเลย สองรูของซาวเดอร์
สองรูตรงนี้
เดี๋ยวนะ ไอเนี่ยรูหนึ่งตรงนี้เหรอ
ครับต่ำเดี๋ยวนี้
เอาตรงนั้นรู
หนึ่งรู สองรู เดี๋ยว
ตรงไหมรูอะไร
ไม่ตรงนี่
ครับ
ตัวนี้ไม่เอานะอันนี้ก็ละ
ต้องค่ายฟรีอ่ะ
แล้วก็ตัวนี้
ต้องคำ ตรงไหม
สวยเลยสั้น
อืม
ตรงนี้
ๆสวยไปไหนสวย มันเลยไม่ยาวเลย
เออเนี่ยตรงพอดี
ตัวนี้
อันนั้นสายสีแดงเหรอ
ครับ
อ๋อพี่สายสีแดงเอาขึ้นอีกได้ไหม เอาขึ้นไปข้างบนอีกอ่ะ เห็นไหมมันอยู่ด้านบน
แดง power แดง power
เราจะติดขาน้องเนี่ยติดขาตัวนี้
ด้านในข้างในมันเนาะ
อ๋อโอเคติดขา
ชนขาใน
เพราะเดี๋ยวมันจะเอ็นเยอะไม่ได้
อ๋อ
เนี่ยปกติถ้าเราใช้ขาของขวาของมันโดยที่แบบใส่ปั๊บตั้งเลยสังเกตดูมันจะยื่นออกมาเยอะเวลาขับเรือปั๊บมันจะชนใช่ไหมแต่นี่ช่างหนุ่มดีไซน์เลยเรารองด้านล่างนะครับทำเป็นตัวรองด้านดันขาออกไปแล้วให้โผล่มาเฉพาะหูของมันอย่างเดียวจะทำให้มันสั้นดูกระชับกว่าเนาะครับผม
พี่ น้อง ไปเอาสายมาใส่ตัวนี้ก่อนแล้วค้ำถึงขนาดไหน ถ้าหัวไอ้สายตัวสายอ่อนมันยัง
แนวน้ำนะครับแนวน้ำหัวซาวเดอร์เก็บไว้เรียบร้อยนะครับนี่ก็คือคลองงูเห่าก็คือถ้าเกิดเราเจาะปั๊บเนี่ยมันจะแถมมาอยู่แล้วในกล่องใช่ไหมครับเมื่อแถมมาเราใส่ปั๊บสายมันจะขึ้นตรงนี้มันดูสวยงามแล้วเขาใส่ล็อก นะครับอันนี้ขอไว้ก่อนเพราะเรือยังอยู่ที่อู่นะครับเดี๋ยวมาดูท่อนบนกันต่อ ให้ดูท่อนล่างก่อนนะเพราะเรารีบเราให้ดูท่อนล่างนี้มาดูท่อนบนกันต่อนะครับ ท่อนบนนี้ก็จะเป็นช่างบางดำนะครับก็วางเสานะครับเสา VHF เสา AIS หัวรับสัญญาณของ VHF นะครับ ซื้อกับเราช่วงนี้แถมคุยนะครับพวกเสาขาที่ต่างๆนี่เลยครับ เดี๋ยววางเรดาร์นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าง่วงนอนเราก็สามารถกดเล่นได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวบังก็จะแยกคลิปส่งให้เจ้าของเขาดูว่าเราทำอะไรไปบ้างตรงไหนบ้างจุดไหนที่เราเพิ่มนะครับจุดไหนที่เราลดนะครับเราจะมีคลิปทุกขั้นตอนเกือบทุกขั้นตอนส่งให้ลูกค้าดูเสมอนี่คือการทำงานแบบออนไลน์และก็ทีมช่างของเราโดยบังดำและก็บังแอนอิสมาแอนหรือช่างหนุ่มนั่นเองนะครับกับทีม การมินมารีนภูเก็ตในนามของ Honda Marine Thailand ครับผม เรดาร์น่าจะตั้งตรงนี้นะเพราะว่าข้างบนนู้นมันมีทั้งไฟแล้วก็มีทั้งเตรนะครับก็เลย คงไว้ด้านล่างนะครับด้านล่าง ถ้ายกขามาก็ดูไม่เท่เนาะน่าจะตั้งล่างปั๊บเรือมันมุดพอดีมันก็จะเป็นองศาเข้าไปได้เดี๋ยวต้องลองดูว่าตรงไหนแต่คาดว่าด้านหน้ามันเต็มไปแล้วเนาะ ตรงไหนที่ถ้าเกิดบางท่านอย่างที่บางคุยเกริ่นๆไปตั้งแต่ในเรื่องของการฝังจอด้วยความที่ประเทศเราอุณหภูมิร้อนนะครับการฝังจอสวยไหม แน่นอนเสียเหลือเกินนะครับว่าความสวยงามการฝังจอลงไปมันสวยงามครับแต่ด้วยความร้อนอิเล็กทรอนิกส์นะครับทุกประเภท ร้อนจัดการหรือติงต้องนะครับการเสื่อมอายุที่เร็วกว่าที่เคลมมามันตามมาทันทีนะครับแบบไม่ฝัง อาจจะไม่สวยเท่ากับแบบฝังแต่อายุเต็มที่เคลมมาแน่นอนนะครับแต่ที่เหลืออยู่ที่ทางลูกค้าอยู่ที่ท่านผู้จ่ายครับว่าบังผมไม่ได้ซีเรียสนะผมเน้นความสวยงามเพียงแค่บอกเราที่เหลือทีมช่างของเราจะดีไซน์ให้ท่านนะครับแล้วก่อนจะเจาะก่อนจะทำอะไรอะไรทุกอย่างบังจะส่งคลิปไปถามเสมอว่าตรงนี้ได้ไหมตรงนี้โอเคไหมนะครับเพื่อ ให้คุ้มกับเงินที่ท่านว่าจ้างเลือกให้เรามาติดตั้งให้กับท่านนะครับ วัสดุเหลือใช้จากการงานเราก็จะมีทีมช่างดูสกับมากิตานะครับ เก็บให้ละเอียดตอนมาแบบไหนตอนกลับก็จะประมาณนั้นนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะส่งคลิปให้ทางเจ้าของเขาดูด้วยนะครับ ดูผ่านๆนะครับดูเหมือนกับกล่องใส่เบ็ดนะครับแต่มันมีมอเตอร์นะครับ <coughs> ก็เท่ากับว่าเดี๋ยวพอปิดนี้ปั๊บก็เหลือเรื่องเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงมันหมดเกลี้ยงจริงๆครับผมเดี๋ยววันจันทร์นี้ ได้ของวันจันทร์นี้ได้ของ ครับ อ๋อร้อยสายนะครับ
เดี๋ยวนะแป๊บ
นี่แหละครับคือทีมนะครับอีกท่านหนึ่งส่งอีกท่านหนึ่งดึงนะครับ
เดี๋ยวนะ โอเค เอาดึง
ตกปลาเพลิดเพลินตกปลาด้วยความปลอดภัยทั้งวิทยุสื่อสารทั้งระบบ AIS ติดตามเรือนะครับเรดาร์ก็ตาม ขับกล่อมด้วยเครื่องเสียงเบนฟิวชั่นกันน้ำในที่นี้คือเอาน้ำสาดที่ลำโพงได้เลยนะครับพูดถึงน้ำทะเลนะครับเพราะมันคือเครื่องเสียงที่ออกแบบมาใช้กับเรืองานทะเลงานน้ำจืดก็เท่ากับเรือๆนะครับ แต่เครื่องเสียงหมดเกลี้ยงนะครับเพราะเรือทัวร์เหมาไปเกลี้ยงเลยวันจันทร์อีกทีนึงนะครับเครื่องเสียงร้างเลยครับตอนนี้ไม่มีเลย
เอาเริ่ม
ครับ อันนี้จะเป็นหัวตัวรับสัญญาณ GPS ของให้กล่องนะครับให้กล่อง black box นะครับ ซึ่งเมื่อกี้บางแอร์บอกผมว่า black box อ่ะบล็อกเดียวยังสุภาพแต่กับ black box box ไม่ค่อยสุภาพแล้วนะครับ <laughs> black box box <laughs> น้ำหาวครับน้ำงาม <coughs> สวยครับงามอย่างนี้เป็นเรือโมยามาฮ่านะครับเรือโมยามาฮ่าน้ำงามครับ ถ้าเกิดไม่คลาดเคลื่อนนะครับหรืออาจจะมีที่บางยังไม่เห็นนะอันนี้พูดถึงในสิ่งที่บางเห็นมี2ลำแบบนี้นะครับ ลำนี้ต่อทุ่นท้ายต่อท้ายมานะเป็นไฟเบอร์อีกลำหนึ่งต่อเป็นอลูมิเนียมลำหนึ่งใช้เป็นตัว2เครื่องยนต์นะครับลำนี้เป็น1เครื่องยนต์210ม้าอีกลำหนึ่งบางรู้จักครับของพี่เสนนะครับ เป็น115คู่เป็นคนที่ชอบตกปลากันจริงๆครับอันนี้ใส่เป็นน่าจะไปใส่2หัวเพราะว่าจะเป็นหัวน้ำตื้อที่ต้นคลิปแล้วก็รอหัวเอมา1กิโลอีกทีหนึ่งนะครับ <coughs> เก็บสายให้เรียบร้อย
น้อง
ทำงานไม่มีอุปสรรคส่วนใหญ่แล้วเจ้าของเรือก็ทำเองเพราะมันมีอุปสรรคนะครับเขาเลยจัดการทีมช่างเข้ามาแก้ไขติดตั้งนะครับ นี่ครับมันติดหัวปลั๊ก AS ครับมันออกมาไม่ได้เนาะถ้าเกิดเราใหญ่เกินไปมันก็ไม่สวยงามมันเลยติดปัญหาตรงนี้ก็ต้องแก้กันไปครับ ทีมช่างหนุ่มช่างบางดำแก้ไปแล้วออกมาแล้วหนึ่งครับเหลืออีก2ครับผม
เด้งหนึ่งครับ
นิดเดียวนิดเดียวครับ เพราะว่าถ้าเกิดเอาเน้นสวยงามบางอย่างก็ต้องเก็บเนาะ
โอเคพี่มาเลย
เอาส่งสายครับส่งสาย ส่งสายก่อนตอนนี้
ใจเย็นใจเย็นเนาะ
นะครับสายมันจะใหญ่กว่าสาย PE นะครับถ้าเกิดสาย PE เส้นเล็กกว่า2ประมาณ1มิลอันนี้เส้นใหญ่กว่าแกะง่ายกว่านะครับ นี่สายสัญญาณนะครับ
หัวมันใหญ่
<laughs> หัวมันโตหน่อยครับถ้าหัวใหญ่ได้ฟังเป็นสองแง่สองง่ามต้องใช้ว่าหัวโตครับ
ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็น
<laughs> อย่าแคบอย่าแคบ อย่าแคบอย่าแคบกว้างๆไว้ก่อน
เอาเลยดึงไปดึงไป
สายนี่วนรอบเรือสักรอบได้นี่ <laughs> สาย
ได้สองลำได้ไหม
ใช่ ยาวเลย
โมเท่าไหร่760ได้ไหม
มาเต็มๆเลยนี่
อันนี้20 เมตรเดี๋ยวน้องแป๊บนึงน้อง อ้าว
เทสระบบนะครับ หน้าของเรดาร์นะครับ
เดี๋ยวนี้ไว้นี่
ก็GPS สัญญาณลงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตัวหนึ่งตัวนั้นเหรอ
กด home ซาวโซน่าซาวเดอร์ธรรมดา
อ๋อเรือญี่ปุ่นนะอย่างว่าเนาะ
มาเต็ม max แล้วนะครับ
จริงแล้วเรือ
ความถี่สูงเอามาเต็ม max นะครับแผนที่3มิติ
มันใช้ได้ไหม
ลงเรียบร้อยนะครับวิทยุสื่อสารนะครับมาแล้วครับ อยู่ไม้ไหนอยู่ไม้ไหนอยู่ไม้นี้ไหม
เท่นะ นั่งเนี่ยเตรียมเพลงเนี่ยเลย
เรียบร้อยครับผม น่าจะต้องมาเก็บอีกทีเนาะเพราะว่า AIS สัญญาณยังไม่ลงเนาะเดี๋ยวเราลากเรือออกมาจากโรงดูก่อนเนาะเพราะต่อทุกอย่าง สัญญาณโชว์โค้ดต่างๆขึ้นมาครบแล้วเนาะแต่ว่า AIS ยังไม่ลงเดี๋ยวลองลากเรือออกมาดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าอีกทีเนาะกลับบ้านก่อนหมดพลังชีวิต ต้องไปต่ออีกวันนะยังไม่ได้กลับบ้านนะครับเดี๋ยวทำให้จบก่อนยังตอนนี้ยังไม่จบเนาะต้องไปเก็บงานทำความสะอาดนะครับพวกสายไฟต่างๆเก็บให้เรียบร้อยยังไม่เรียบร้อยเนาะครับผม เป็นวันที่2นะครับก็มาเก็บสายให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาทำความสะอาดให้ครับ ในเรือเก็บสายต่างๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวลอง AIS นะครับวิทยุสื่อสารแล้วก็ตัวเครื่องเนาะ เป็นงานเก็บมันเลยช้า มี เชโชโคเชพี เรดาร์แฟนทอมนะพี่น้องเอ้ย จับระบบนะครับแผนที่สัญญาณลงแล้วแผนที่3มิติ มาครบนะครับ โหมดซาวเดอร์โซน่านะครับ เมื่อกี้หยุดการส่งไว้เพราะว่าเรืออยู่ไม่ได้อยู่ในน้ำเนาะเรามาเปิดการส่งใหม่ปึ๊บเข้าไป นะครับสัญญาณส่งปกตินะครับความถี่สูง
เอาที่ดู
เอามาเรียบร้อยครับภาพสัญญาณมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูข้อมูลอื่นๆนะครับ แล้วก็ตั้งค่าตัวคอมโบตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็คือแผนที่ธรรมดาแผนที่3มิติต้องการดูเฉพาะจอหนึ่งจอใดใส่เข้าไปขยายได้ทันทีนะครับเอาเลยเอาเลยเลยบางไม่เป็นไรเอาเลยครับตามมาเลย ไม่เป็นปัญหาครับ เพราะเราอยู่หน้าฮาน <laughs> เอาเลยบางนี่กำลังทั้งไล่สายอยู่นะครับ VHF 115นะครับ เดี๋ยวงานเก็บสายทำความสะอาดก็จะปิดจ็อบนะครับปิดจ็อบ ไม่มีใครอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวไปใครอยู่ครับ เรดาร์ก็เรียบร้อยนะครับ การตำแหน่งดาวเทียมนะครับ โอนัสโกเนี่ยโอนัสพิโตนัสโอนัส ตัวของอีกตัวหนึ่งนะครับ จีโรนัสนะครับจีโรนัส การมินตัวนี้ใช้ดาวเทียมหลากมากนะครับบอกเลยครับตัวนี้หลากมากนะครับนี่คือตำแหน่งดาวเทียมทั้งหมดนะครับก็จะมี GPS โอนัสนะครับ แล้วมาดูตัวของ นี่ครับ มาเต็มทุกช่องเลย นี่คือข้อได้เปรียบเรื่องของสัญญาณ GPS ของ Garmin นะครับ GLONASS เนี่ยกลุ่มดาวเทียมตอนนี้อยู่ในที่ทึบนะครับอยู่ในกลางทะเลอยู่ใต้หลังคาประมาณนี้นะครับ เมื่ออยู่ที่โล่งสัญญาณดาวเทียมจะเต็มพิกัดมากกว่านี้นะครับ